ขออนุญาตใส่มือนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุภสุคนครับผมมื้อนี้บ่าวเซียงในเมนูแซ่บๆคือเก่าครับ เป็นเมนูเส้นครับผม เป็นขนมจีน น้ำยาป่านะครับผมแม่บ้านเฮ็ดให้กินครับ น้ำยาปลานิลครับผม มา แซ่บนำกันครับ เดี๋ยวใส่น้ำยาเข้าไปก่อนเนาะ ตักมาแบบเต็มถ้วยเลยครับ ฉ่ำๆเลยมื้อนี้ คิดอยาก เอาน้ำราดลงไปก่อน เห็นแล้วน้ำลายแตก <laughs> คือน้ำลาย แบบข้นๆนะครับผมปลานิลตัวใหญ่อะครับ เป็นน้ำยาป่าด้วยครับตัวนี้ ทำแบบน้ำยาป่า เนื้อปลานิลฉ่ำๆ คักเลยนะเนาะ มันต้องฉ่ำเด้ มาฉ่ำเนี่ยเส้นมันดูดน้ำครับผม มันต้องฉ่ำๆแน่เนาะ กับตีนไก่ครับผม นี่ มาครับผม มาแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง กับผักสดกะหลายอย่างครับผมกะกินบ่เบิดจักเที่ยดอกแต่ว่าหังใส่มานะ สดก่อนเลย ฉ่ำๆปลานิลตัวใหญ่ เดี๋ยวหาขนมจีนก่อน วางก่อน ใส่มือก่อน ผักก็แบบจูใจครับ สมขึ้นอยากเลยเด้ ขออนุญาตใส่มือนะครับผม มะระขี้นกกรอบๆขมๆ ถึงใจแห้งครับ เข้มข้นได้ใจมาก มีชะอมมาด้วย อืม อืม คนไงพี่น้อง เนื้อปลานิลครับ น้องมัน ผมว่าแก่ไหม เบิ่ง แก่บ่ แต่ผมว่าแก่ แต่แก่คือผมว่าบ่หน่วยใหญ่แห้งกันนะครับ กระเจี๊ยบสีแดง เพิ่นเหม็นเพิ่นเมียจม จะเก็บเป็นเบิดก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิผิดกระบวนเพิ่น จะเก็บหัวปลาครับพี่น้อง ขนมจีนเบิดล่ะ ครับผม คลิปนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยครับผม แล้วก็ขออนุญาตจัดเก็บหัวปลานะครับ หลังจากที่ปิดคลิปแล้วเนาะ จั่งใดบ่าวเซียงต้องกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องครับ ทุกท่านที่เมตตาให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่องอ้ายเซียงครับผม ขอบพระคุณทุกการรับชมครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนครับผม หากบ่าวเซียงกินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผม ขอบพระคุณทุกการรับชมครับผม สวัสดีครับ